กับปังปอน ร้อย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  สวยนี่นางสะดุ้มเร็วนี่เด็กในวังเลย เด็กในวังโยปนี้เลยว่าป้า เฮ้ยยา เด็กในวังเลย สวัสดีน้องซา
สวัสดีค่ะ แม่เอ้ยชาติได้ผัวสักทีแล้ว
ดีใจนะ ทำไรมาก่อน
มาก่อนเป็นแดนเซอร์ค่ะ
เป็นแดนเซอร์
ค่ะเป็นแดนเซอร์
วังนี้ใจไม่เป็นแดนเซอร์
ก็ไม่เอาฉันเซอร์แรง ยิงเซอร์ก็ปือ
โอเคแล้ว
ค่ะ
มันหัวตัวยิงเซอร์
ดีใจค่ะได้ผัวสักทีแล้วพอเจ้าเมืองบอกฉันได้ใจได้ใจ ชื่ออะไรตัวนะ
ชื่อทอง น้องชื่ออะไร
ชื่อปลอง
อย่าไปแต่ตุยกบกู เอ้ยจัด เวทนากัน พี่ตองน้องปรอง น้องปรองพี่ตองขอบคุณจริงไอ้ได้อยากเดี๋ยวตามไปนะยิงตายอุ้งนะ เอ้ย ไอ้แกมึงช่วยเล่นกันนายกตัวแบบโก้ตอนนี้อุทิศอ่ะไม่ปักก้อนะ เฮ้ยไม่ปักก้อดูนี่ ตามเลยอย่างพัวไหมอย่างพัวไหมตามเลย เฮ้ยเจ้านี่กูเลยโอเคไม่ใช่พวกมันเราไม่เราไม่บอกบ้านเราปลื้อ มันไม่ใช่คนบ้านเราตอนนี้แน่นอนต้องเป็น โบ้ดาวอังคาร มึงปลื้อโรไม่โรปลื้อกูตั้งเกตนุ่มมัน ใช่เขาเรียกว่านุ่มอวกาศ ไอ้เรื่องนุ่มอวกาศยานนะ ยานอวกาศ กูเห็นแต่ตานี่ลั่นจอดก่อยแรงหลายนะ แต่นี่ เสาดาวอังคาร น้อง
ค่ะ
นี่น้องได้พวกสักทีหรือไม่น้อง
จันคือได้ผัวแล้วค่ะอยู่กันไม่ได้เหลือกันแล้วค่ะ
เหลือกันแล้ว
ค่ะ
โอ้ คือได้พวกเด็กเจ้านี่น้องที่ได้
อ๋อฉันเกิดได้บูนุ่งกะยุบติดนุ่งคงล่าง
โอ้ อยู่กงรา
ค่ะอยู่คงล่าง ไอ้เวทนาฉันนี่เหลือกปีกาฉันไม่เอาบูปัดลุง
ใช่
ฉันนี่ไปเอาบูนาคอนบูว่าใจปากนั่ง
ใช่
ไม่ต้องเสียกายรถไปกรุงเทพ
ใช่
โยโย่กรุงเทพมาเอง
มาเพื่อ
เห็นว่ากรุงเทพมหานคร เราไม่ปักเสียกายรถ
มันคิดดีได้กำไรเป็ด เฮ้ย นกกันกูได้
จริง
น้องอีอ้ามโบน้อยโบยิงโบใจ
ค่ะ
กินนี้ปีนี้ไม่ความมาอย่างว่างน้องนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตุ่มกับพวกคุณแรกไม่ได้เคยที่
โยเต็ ตั้งแต่ตุ่มกับพวกคุณแรกไม่ได้ไม่เลย
ไม่ได้ไหม
ค่ะอยู่5 ปีแล้วค่ะ
โอ้น่าเอ็นดูเราว่ะป้าเนี่ยใจเห็นไรน้องแกพูดตุ่มขี้ดา
ไม่เคยด่าพวกฉันไม่ด่า
พวกไม่ด่า
ค่ะ
น้องผาน
ไม่เคยผ่านค่ะฉันกวาดทุกปี
ปีนกว่ารุ่น และพันปลื้อแก่พวกได้ถุม
มันมีประวัติกับหมอโรงพยาบาลหมอในการทำโดยฉันได้เลยกับพวก จอยฉันเกิดลูกทองแหลก